คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Ganesha Fortune นะครับ มา รอบนี้มีเข้ามาที่ ห้าพัน นะครับ มาแรกขอจัดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไป bet สัก สี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้มันแพงเกินไปนะครับ ทุนผมก็ไม่น่าจะพอนะ มา bet สี่สิบ อยู่ที่ไม้ละ สามพัน นะครับ มาดูซิว่าไม้แรกนี้ผมจะซื้อคุ้มหรือเปล่านะครับ รอบนี้ผมขอกำไรเท่านึงของทุนก็พอนะครับ ถ้าได้นี้ผมเลิกเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับทุกผู้ชม มาดูซิว่าจะหมูหรือจ่านะครับ มาตอนนี้หมุนฟรีและที่สามรอบสุดท้ายนะครับ ดูทรงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้วินมาแค่สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเองนะครับ มารอบสุดท้ายครับผม ต่อเบ้า ต่อหน่อยเพื่อน โอเคสวย เจอแบบนี้ป๊าบเขาให้ครับท่านผู้ชมคูณสิบแปดนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม มา รอบนี้ได้มาที่ สองพันสามร้อย นะครับ มา แต่ก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมนะครับ มารอบนี้ผมจะเพิ่มเป็นเบ็ดหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ ปกติเกมนี้นานๆทีผมจะเข้ามาซื้อนะ เพราะว่าถ้าทุนไม่หนาจริงๆก็ไม่กล้าซื้อเท่าไหร่นะครับ กลัวซื้อแล้วจะไม่คุ้มนะครับ ไป ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ได้กำไรนะครับ ถือว่าตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับมา เอาหน่อยเพื่อน อยากเจอของฟรีดูซิว่าจะมาให้หรือเปล่านะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับ scatter หนึ่งตัวครับท่านผู้ชม อื้อหือ นึกว่าจะมาให้นะครับ มา ตอนนี้ทุนผมก็เหลือที่ สามพันสองร้อย นะครับ ดูซิว่าจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับอือหือ เกินไปเพื่อน มาเดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่รอดก็ไม่น่าจะไปต่อเกมอื่นนะท่านผู้ชมอาจจะจบแค่เกมนี้เลยนะครับ โอเคจัดไปเพื่อน โอเคได้มาที่ห้าร้อยสิบห้านะครับ มาเพิ่มเป็นเบสสองร้อยแล้วกันท่านผู้ชมวัดดวงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ออโต้ไปก่อนสิบรอบนะครับ รอบนี้ถ้าไม่รอดก็คือจบเลยนะครับ โอเคสวย มา จัดไปเพื่อน โอ้โห ต่อด้วยลาย เอ นะครับ ไป ไหลยาวเลยครับ โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ สามพันหกร้อย นะครับท่านผู้ชม ผมว่าเบสสองร้อยรู้สึกว่าจะมาดีกว่าเบสหนึ่งร้อยนะครับ โอ้โห อาบังโคตรลั่นน่ะท่านผู้ชม เบสสองร้อยเข้าฟรีสักรอบก็ยังดีนะครับ อือหือ เข้าลายเคกับสิบครับท่านผู้ชมจัดไปครับผม <laughs> ได้มาที่ หมื่นเก้าพัน ครับผม แตกนอกก็มานะครับ เอาแล้วไง โอ้โห ถ้าดอกเมื่อกี้ เอ มาแถวหนึ่งนี่ผมว่าไปต่อได้อยู่นะครับ มา เดี๋ยวผมขอจัดเบสสี่ร้อยไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม โอเคสวย อืม จัดไปครับผู้ชม <laughs> เรียบร้อยครับผม สวยงาม สวยงามเพื่อน ได้วันที่ หกพันสามร้อย นะครับ ตอนนี้ทุนผมก็ขึ้นมา สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ มา เดี๋ยวผมจะดันให้มันถึงสัก สามหมื่น แล้วกันนะผู้ชมดูซิว่า ไปต่อนี่จะลดหรือเปล่านะครับ ในใจก็ยังแบบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงท่านผู้ชม โอ้โห แม่งมาว่ะ สู้เขาเพื่อน เบ็ดสี่ร้อย ไม่แตกก็ให้มันรู้เรื่องไปนะครับ จังหวะนี้แตกนอกครับท่านผู้ชมได้มาที่ หมื่นหกพัน นะครับ แหม โอ้โห ตอนนี้ทุนผมก็ขึ้นมาที่ สี่หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ไปต่อดีไหมท่านผู้ชม โอเค ผมว่าไม่ไปต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโลภมากลาภจะหายนะ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ